พี่อ้อยกำลังทำ ออเดอร์อยู่เลยนะครับ มาแล้ว สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ เหมือนเดิมเลย CoffeeChaCafe พี่อ้อย สวัสดีนะครับ พี่อ้อย สองโถเลยเหรอเนี่ย เมนูน่าจะเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อย
เหมือนโถ มันไม่ใช่โถปั่นนะ
โทรปั่นสิ
บอกแล้วว่าจะเอาเจ๊อ้อยชงสามแก้ว แค่นั้นพอ
พี่อ้อยนี่ก็เป็น แฟนคลับ
อยากกินมาก
ยำใช่ไหม พี่อ้อยดูตั้งแต่
โอ้นานแล้ว
เจ๊ขายอยู่ริมหาดเนาะ
จ้ะ ดูมาตลอดดูนานหลายปี
ครับ
อยากกิน
โอ้นมหมีปั่นนะ น่าทานจังเลย สีเขาละมุนดีมากเลยนะพี่อ้อย
จ้ะ
ใช่ไหมใช่นมหมีปั่นไหม
ใช่ค่ะ
นี่ อยู่ไทยกับพี่อ้อยนี่จนแยกได้นะครับ <laughs> ว่าเป็นเมนูอะไร เห็นแค่สีก็รู้ ชาเขียว ชาเขียว นี่เป็นโกโก้ กลิ่นหอมมากเลยนะพี่อ้อยเนี่ยสองแก้วนี้นะ
จ้ะ
กลิ่นนมหมีเนี่ยจะเป็นอ่อนๆนะครับ แต่สองโกโก้แล้วก็ชาเขียวเนี่ย
signature ของร้าน
ฟูฟ่องเลย หอมดีนะครับ
7 8 9 10 11 12
เสร็จแล้วพาไปเสิร์ฟนะครับ
120 บาทจ้ะ
มาตอนเช้าๆนี่บรรยากาศดีๆนะพี่อ้อย ลมเย็นสบายเลยนะครับ
วันนี้มีแดดนะคะลูกค้า
วันนี้แดดจ้ามากเลยนะครับทุกคน เมื่อวานฝนตกหนักไปไงพี่อ้อย
เป็นสิ่งที่แม่ค้าร้านน้ำอย่างเราต้องการเลย
<laughs> ชอบมากใช่ไหม <laughs> ถ้าว่ามีแดดนะครับ ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ ดูครับ แต่ลมเย็นนะ ไม่ถือว่าร้อนนะครับ นี่หน้าร้านพี่อ้อย ร้าน CoffeeChaCafe นะครับ นี่หน้าร้านพี่อ้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้พี่อ้อยเริ่มเปิดร้านกี่โมง
สายอยู่ค่ะ
สายอยู่เนาะ แกเตรียมของไม่ทัน
อันนี้ชาเขียวเย็นอร่อยมาก
ครับ ชาเขียว โอ้ มีสตรอเบอรี่ด้วย
จ้ะ
สตรอเบอรี่ พี่อ้อยทานข้าวเช้าหรือยังพี่อ้อย
ยังเลยค่ะ
ตอนเช้าเช้า
กำลังจะอุ่น
<laughs>
กับข้าวกิน
อ๋อ ซื้อไว้แต่ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นี่ได้ แกงกะทิจะกินกับขนมจีน
อืม อ๋อ โอ้ อร่อยเลยทีเด็ดเลย ถ้าน้ำยากะทิเหลือเนี่ยกินกับข้าวเจ้าก็อร่อยนะพี่อ้อย
จ้ะ
ประหยัดไปอีกทีเนี่ย เมื่อเช้าแอบเห็นลูกค้าพี่อ้อยมาแต่เช้าเลยนะครับ
ไม่ทันลูกค้า
ใช่ พี่อ้อยจัดร้านไม่ทัน
ยังไม่ทันลูกค้า
น้ำต้มยังไม่เดือดเลยนะครับ แต่พี่อ้อยก็แจ้งลูกค้าไปแล้ว เดี๋ยวลูกค้าก็ย้อนกลับมาซื้อเนาะนะครับ ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ <laughs> บางจังหวะเปิดไม่ทันจริงๆ โอ้ เมนูนี้จากพี่ฟู้ดเหรอ อ๋อ จากพี่ฟู้ดแพนด้านะครับ นึกว่าของลูกค้าโทรสั่งไว้ ชาเย็น นี่จะหาเวลาไหนเข้าไปกินข้าวเนี่ยพี่อ้อย ดูจากบิลออเดอร์แล้วก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ
ยืนตักเลย ว่างตอนไหนก็ยืนตักยืนตักเลย
ชาไทย ควันอุ่นๆขึ้นเลย สตรีมเสร็จใหม่ๆ
ถ้าเป็นวันปกติถ้าเป็นวันทำงานปกติเราพออ่านเกมได้ว่าลูกค้าจะมาช่วงไหน
ครับ
ว่าทั้งวันนะคะ
ใช่ ดูตอนยังไม่ผสม แยกชั้นเป็นขนมชั้นเลย
ตากล้องชอบนะคะ
<laughs> ฟิลแบบกาแฟโบราณดีนะพี่อ้อย
ตากล้องเราชอบมาก
<laughs> สมัยก่อนร้านกาแฟโบราณเขาก็จะงี้แหละ เทมาให้เราชงเองนะครับ จะแยกชั้นมา กินกับไข่ลวก แล้วก็เขาก็จะเสิร์ฟอะไรนะ น้ำชา
ชาร้อน
ใช่
เขาเรียกว่าชาร้อน
แต่ก่อนนั้นยังไม่ฮิตน้ำชานะพี่อ้อย จะบอกให้
จ้ะ
ชาใสๆ ชาอะไร ชาเฉยเหรอ
ชาเฉย
อืม ทุกวันนี้เนี่ยนำมาเป็นเครื่องดื่มและบรรจุขวดในร้านสะดวกซื้อกันแล้วนะครับ
เอสเปรสโซ่หวานน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวพี่อ้อยขึ้นไปกดกาแฟสักครู่นะครับ ทุกวันนี้เป็นเครื่องดื่มวัยรุ่นไปแล้วชา
อันไหนคะ
ชา
อ๋อ
ชาเฉยอ่ะ
ชาเฉยทำง่ายง่ายบางร้านเขาก็แถมฟรีเลยนะบางที
ใช่ครับ อืม
ที่กระนวนนี้ก็มีอยู่เจ้าหนึ่งอยู่แถวบขส เคยไปซื้อ
อืมยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ปกติเขาจะขาย7 บาท
ครับ
แต่ถ้าแบบว่าเราซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น เขาก็แถมฟรีไปเลยชาเฉย นานาซื้อมาไหว้ไหว้นั่นนู่นนี่เนาะ
อืม ชอบชิมไปเรื่อยเลยแหละพี่อ้อยเวลามันหยุดแกจะแบบ
คนชอบซื้อไปไหว้เจ้า
อ่า
ชาเฉยอะค่ะ มีลูกค้าสั่งหวานน้อยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นอะไรพี่อ้อย
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ หวานน้อยๆโอ้ลมเย็นมาก นี่พี่อ้อยจะทำเตรียมแบบนี้ไว้นะครับ เอาไว้รอลงน้ำแข็งครั้งเดียวเลย จะได้ไม่ละลายสตรอเบอรี่ในนี้พี่อ้อยก็จะใส่ ลูกสตรอเบอรี่โดยประมาณ 5-6 ลูกนะครับ สตรอเบอรี่แช่แข็ง เพื่อรักษาความใหม่นะครับของลูกสตรอเบอรี่
สำหรับ ออเดอร์ต่อไปนั้นได้เลยนะคะ
วันนี้ผมมารอบเช้าๆกันเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่อ้อย มีเมนูอะไรบ้าง
เรามาดูนะจ๊ะ
ถ้าเป็นเช้าๆตอนสมัยโรงเรียนยังเปิดเรียนอยู่นะครับ ก็จะทำสนุกไปอีกแบบนะครับ มีออเดอร์ของคุณครู มาเรื่อยๆโอ้วันนี้โยเกิร์ต สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนี่เอง โอ้โหพี่อ้อย เนื้อโยเกิร์ตเนียนมาก
เยอะมากแม่
นุ่มๆเลยอ่ะ เฮ้ยเมนูนี้น่าทานมากพี่อ้อย
จ้ะ
โอ้โห
ไปเลย แต่ว่าพี่อ้อยทำแบบเขาไม่เป็นเนาะไอ้ที่ทำรูปทรงอะไรนะไม่รู้
รูปทรงเจดีย์เหรอ
เออที่มันเป็นแหลมๆอะไม่เก่งเอาจริงๆไม่เก่งเลย
อ่า เอาแบบนี้แหละ ปิดฝาได้ก็สวยแล้วเนี่ยพี่นี่ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ ดูครับ โอ้โห แก้วนี้10เต็ม15ไปเลยพี่อ้อยให้เกินด้วย คะแนน สวยมาก เหมือนเครื่องดื่มทูโทนเลยนะ
ใช่
<laughs> มีสองสี
พี่ถ่ายไว้พี่อ้อยหน่อยนะพี่อ้อยจะเอาไปทำปก
ได้ครับ
พี่
สตรอเบอรี่ปั่นโยเกิร์ต กับแก้ว CoffeeChaCafe นะครับ ร้านพี่อ้อยนี้ CoffeeChaCafe ไม่มีสาขานะครับ อยู่ที่นี่ที่เดียวเลย อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะครับ เปิดตั้งแต่7โมงเช้านะครับ ปิดอีกทีก็5โมงถึง6โมงเย็นนะครับ บางวันพี่อ้อยเก็บลูกค้ายังไม่หมดหรือลูกค้าแบบอย่าเพิ่งปิดพี่อ้อยก็เปิดรอได้นะครับ
ไปโซ่นะ
เพราะว่าลูกค้าก็จะเพิ่งเลิกงานมีเพิ่งเลิกงานมาก็มีครับ ช่วงเย็นๆ ทานเครื่องดื่มพี่อ้อยนี่แก้เหนื่อย <laughs> ชาเย็น
ออเดอร์เยอะๆแบบนี้ก็คาดว่ามีคนถูกหวย
<laughs> ใช่ไหม เอสเปรสโซ่บานน้อยนะครับ ถ้ารางวัลถูกหวยนี่ถ้าคนถูกหวยกันเนี่ยออเดอร์พี่อ้อยก็จะเยอะหน่อย
เยอะค่ะ ออเดอร์สนั่นแบบนี้ใช่ไหม
ซื้อเลี้ยงกันใช่ไหม
ใช่
<laughs> ถ้าวันไหนเงียบๆล่ะ โดนหวยกินกัน
เดี๋ยวเงียบๆไปกินแกะกันนะคะ
ต้องต้มมาม่ากันละ กับแก้ว CoffeeChaCafe นะครับ เป็นแก้วแบบจากทางร้านพี่อ้อย เรียงเข้าแถวเป็นระเบียบเลยนะครับ รอใส่ฟองนม แล้วขยี้มานะครับ วันนี้น้ำแข็งสวยนะพี่อ้อย
ใช่ไหม
ก้อนไม่ยาว ถ้าก้อนยาวนี่พี่อ้อยเทลำบากเลยผมว่า
น้ำมันจะไม่เสมอ
น้ำจะลอยนะ
น้ำมันจะไม่ถึงคอแก้วนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ วันนี้
น้ำแข็งมันไม่ลง
ก็ต้องคอยแบบแก้ไขสถานการณ์ไปเรื่อยนะ แต่ละวันไม่เหมือนกัน วัตถุดิบ โอ้พี่อ้อยถุงตก อ่ะ สวยจริงๆพี่อ้อยแก้วเนี่ย
ปากเซียนมาก
เอาแบบนี้เหรอพี่อ้อย
ฉันยังหิวเลยตอนนี้ แม่ค้าหิวเอง
ไม่ถ้าลูกค้าสั่งทำแบบนี้ก็สวยไปเลยนะพี่อ้อย สีทูโทนดี
สั่งไม่ให้พี่อ้อยที
ค่อยๆปรับแต่งไปนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอความลงตัวของร้านเราเอง
1 2 3 4 5 6ครบ
พร้อมเสิร์ฟพี่ฟู้ด
ค่ะ
สวยมากแก้วนี้ ยอมเลย
ค่ะ
น่าทานมาก อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อยจะทำออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ โอ้โหเมนูพี่ฟู้ดนี่ตอนเช้านี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เข้าอีกแล้วนะครับเมนูพี่ฟู้ดออเดอร์ที่สอง
อันนี้ลูกค้าประจำ
อ๋อ จำได้เลยใช่ไหมพี่อ้อยเขามีชื่อบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในป้าย
เพราะคนนี้จะกินทุกวัน
ครับ ขอบคุณด้วยนะครับลูกค้าที่ตามมาซื้อหรือแบบไว้ใจพี่อ้อยจนแบบเป็นลูกค้าประจำกันเนาะเยอะเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ยังไงก็มาช่วยอุดหนุนพี่อ้อยหน่อยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัว
ครับ เราก็ต้องปรับตัวกันไปนะช่วงนี้ มีวันที่ขายดีบ้างขายไม่ดีบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ร้านค้า แต่ทุกครั้งที่ทำเราก็ต้อง ใส่สุดฝีมือทุกแก้วนะครับให้รสชาติอร่อยอร่อยกัน นมสด โอริโอปั่น มีบุกมุกด้วยนะนี่พี่อ้อย
จ้า
อ่านให้เลยเดี๋ยวลืม
ตามจริงก็จะลืมแล้วแหละ ขอบคุณมาก
<laughs> ถ้าลืมนี่พี่อ้อยจะโปะบุกมุกด้านบนนะทุกคนสังเกตง่ายๆเลย
ใช่
เนี่ยถ้าไม่ลืมแกจะใส่ด้านล่าง จริงๆแล้วก็ไม่มีผลอะไรมากเนาะ
ใช่
ถ้าใส่ด้านบนก็จะ
กินยากอยู่นะด้านบน <chuckles>
ไม่ผมว่ามันสวยไปอีกแบบนะ
แต่คือถ้าไม่ราดซอสนะมันก็เทออกได้อะแต่ถ้าราดซอสแล้วมันเทออกยาก
ครับ เทยากเลยเนาะ
ใช่
<laughs> ฉะนั้นแล้วห้ามลืมเป็นดีที่สุดใช่ไหม
พี่อ้อยใช่ไหม
<laughs> พี่อ้อย
สงสารลูกค้า
โอริโอ
ทุกอย่างมันไม่มีอะไรเสียหายนะคะถ้าเกิดว่าเรา แก้สถานการณ์ได้อะไรได้นะคะ
ครับ
สามารถทำได้หมดเลย ขอแค่ลูกค้าได้กินของดีๆเนาะเราไม่ต้องอายว่าแบบเราพลาดตรงนั้นพลาดตรงนี้นะคะ
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราพลาดเราก็รีบแก้เลย
อืม
ลูกค้าก็จะได้กินของดี
สรุปปลายทางก็คือต้องได้รสชาติที่อร่อยที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่จ้า
นี่
แล้ว
นมสดโอริโอปั่นบุกมุก
พี่ฟูดมาพอดีเลย
ดูใกล้ๆราดซอสเนี่ย สวยเอาเรื่องเลยนะพี่อ้อย หน้าตาดูดีมาก โอ้ยหิว บอกตรง
เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
เพื่อนบ้านพี่อ้อยออกไปหาปูหาปลากันแล้ว ชาเขียว
เอาชาเย็นแล้วก็ชาเขียวจ้ะ ชาเย็นกับชาเขียวนะ
แก้วนี้25 บาทนะครับ
จ้ะ
เมนูชาเขียวเริ่มต้นที่25ถ้าปั่นนี่จะเป็น30 บาทนะ
เป็น50 บาทจ้า
วิ่งขยับไปดิถ้าจะนั่ง อันนี้พี่นั่งไม่ได้ไง
ออเดอร์พี่อ้อยเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ไปรับโทรศัพท์สักครู่นะครับ
ค่ะ จ้า
อืม อืมคือฝนตก
ชาเย็นกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ฝนตก มาก็มีตกแล้วก็มีหยุดบ้าง
ชาเขียวเย็น
อันนี้จะกิน ไม่ขอทำงาน มันต้องไปทางเดียว
พี่อ้อยพูดมากไม่ได้นะคะเมื่อกี้พี่อ้อยกินข้าว ภายใต้หน้ากาก
เดี๋ยวลืมใช่ไหม
ไม่ตอนนี้ภายใต้หน้ากากทีนี้ระอุมาก
ชาเขียว กล้องโฟกัสไม่ติด
อ๋อ
กล้องผมก็รุ่นเก่าอยู่ด้วยทีนี้
จ้ะ สปอนเซอร์ต้องเข้า
<laughs> จะเก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่เดียว CoffeeChaCafe
นมสดปีโป้โอริโอใช่ไหมคะ
จ้า
ใส่ถุงให้พี่อ้อยเนาะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น บีไม่ออก แน่นเกิน อ๋อ ถ้าเป็นนมสดปีโป้โอริโอนี่พี่จะใส่ สองชิ้นครับ อ๋อไม่ใช่สาม กลัวสีมันช้ำซ้ำกันเนาะเมื่อกี้
ค่ะ ทำได้นะคะ อะไร ก็ได้
สั่งมาเลย
เอาเลย แต่น่าอร่อยนะเนี่ย
<laughs> อร่อยครับ เคยทานแล้ว full option แบบนี้ เก็ตโอวัลตินด้วย ชื่อเต็มอะไรนะพี่อ้อย
นมสดปีโป้โอริโอ
อ๋อ เสร็จแล้ว
อันนี้ 35 ใช่ไหม
เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟกันนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
40 บาทจ้ะ 40
ทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ
แก้ว50